สวัสดีครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ประถมศึกษาปีที่ 5 แล้วก็ประถมศึกษามัธยมศึกษาปีที่ 2 นะครับ ที่คุณครูสอนวิทยาศาสตร์และวิชาคอมพิวเตอร์ วันนี้คุณครูจะมาแนะนำวิธีการดาวน์โหลดเอกสารจากเว็บไซต์คุณครูนะครับทำไมครูถึงให้ดาวน์โหลดเอกสารจากเว็บไซต์คุณครู เพราะว่าเหตุผลก็คือคุณครูพยายามที่จะไม่ให้นักเรียนกับครูเนี่ยนะครับ เดินทางสัมผัสเชื้อนะฮะป้องกันอันตรายทั้งครูทั้งนักเรียนนะครับ ทีนี้วิธีการของครูก็คือให้นักเรียนเข้าไปที่เว็บไซต์คุณครูนะครับ แล้วก็ดาวน์โหลดเอกสาร ใครที่สามารถปริ้นเอาออกมาเป็นเอกสารสำหรับทำใบงานก็ได้นะสำหรับใครที่ไม่สามารถปริ้นได้นะครับ ก็ให้นักเรียนเนี่ยทำแบบฝึกหัดลงสมุดโดยไม่จำเป็นจะต้องลอกโจทย์ก็ได้นะครับ ให้ทำเขียนว่าใบงานที่ 1 ใบงานที่ 2 อะไรแล้วแต่นะครับ แล้วก็ทำได้เลยเนาะทีนี้นะคุณครูจะบอกวิธีการดาวน์โหลดนะครับเดี๋ยวครูแชร์สกรีนนิดหนึ่งนะครับเดี๋ยวครูยกตัวอย่างนะครับสมมุติว่าลิงก์นะครับที่คุณครูส่งไปในห้อง LINE หรือเฟซก็แล้วแต่นะครับ มันจะขึ้นแบบนี้ครับ นักเรียนดูนะครับนะผู้ปกครองดูนะครับ มันจะเขียนว่าเรียนรู้วิทยาศาสตร์กับครูหนึ่งแล้วก็กดเข้าไปครับ กดที่ลิงก์เข้าไป พอกดเข้าไปเสร็จนะครับผู้ปกครองก็จะเห็นนะครับ หน้าเว็บไซต์ หรือนักเรียนจะเห็นหน้าเว็บไซต์นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยวิธีการค้นหาใบงานแล้วก็การเรียนนะครับเอายกตัวอย่างของป.3 อันนี้ม.2 มันโชว์อยู่แล้ว บางจอมันเล็ก มันก็ไม่โชว์ บางจอมันใหญ่มันก็โชว์หมดนะครับป.3 อยู่ตรงไหนนะครับ มาดูนะครับป.3 นะครับป.3 ก็มาตรงเพิ่มเติมนะครับ ถ้าจะเลือกใบงานนะครับ ก็ให้มาคลิกที่ห้องเรียนแต่ละห้องเลยนะครับ ห้องเรียนป.3 เนี่ยเป็นวิทย์นะครับ คอมพิวเตอร์ป.3 เนี่ยเป็นวิชาคอมพิวเตอร์ คลิกเข้าไปที่ตัวหนังสือครับ คลิกเข้าไปเสร็จมันก็จะโชว์ใบงานนะอยู่ตรงนี้ นักเรียนและผู้ปกครองสามารถกดดาวน์โหลดครับกดดาวน์โหลดเข้าไปดูได้เลย หรือปริ้นออกมาได้เลยครับ เซฟได้เลยเนาะอันนี้คือครูอำนวยความสะดวกป้องกันการติดเชื้อทั้งครูทั้งนักเรียนนะครับทีนี้นะครับเมื่อดาวน์โหลดข้อมูลออกมาเสร็จแล้วเนี่ยครูครับจะเข้าไปดูสื่อตรงไหนก็เข้าไปที่เดิมครับ แต่นะครับให้ไปคลิกที่ตัวลูกศรนะครับ คลิกตัวลูกศรสมมุติว่าเราจะเรียนของป.3 วิทยาศาสตร์ คลิกที่ตัวลูกศรนะครับ ไม่ใช่คลิกตัวหนังสือนะครับลูกศรปั๊บมันก็จะขึ้นหน่วยหรือเรื่องที่เราจะเรียนครับ ยกตัวอย่างเช่นเราจะเรียนเรื่องไฟฟ้าเราก็คลิกที่ งานพลังงานไฟฟ้าเข้าไปปั๊บนะครับ มันก็จะมีคลิปเยอะแยะนะครับครูแนะนำให้นักเรียนดูคลิปทีละเรื่องคลิปที่1เสร็จคลิปที่2คลิปที่3คลิปที่4อย่างนี้นะครับ อันนี้คือวิธีการ นะครับนี่คือวิธีการ ซึ่ง ถ้านักเรียนเข้าไปดูแล้วเนี่ยครับนักเรียนจะรู้ว่าอ๋อป.3 มันจะมีวิชาวิทยาศาสตร์อาจจะมีใบงานกี่ใบ คอมพิวเตอร์มีใบงานกี่ใบนะครับม.2 มีใบงานกี่ใบแล้วก็ป.5 มีใบงานกี่ใบนะครับถ้ามีอะไรสงสัยก็ซักถามครูทางผ่านทางเฟซทางไลน์ได้นะครับวันนี้ก็สวัสดีนักเรียนทุกคนครับ